มีคําถามเนาะสี่ถามคนเ่าทุกคนเลยว่าเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างฟังว่าเป็นอย่างเป็นอย่างเป็นอย่างเนาะเป็นอย่างอันนี้กาไปเจอมาก็โตเองว่าคนอัตปะผือบอได้บุรี่เนะาะจะเป็นบางคนบอกหรือว่าทุกคนเนาะก็คือเป็นอย่างเวลาเหตุกินเวลาหนึ่งเขา เวลาเห็ดกินเวลาหนึ่งเข่าเนาะเป็นอย่างต้องเลียสาเลียสาสเลียบวงเลียกุ้นหวดเขาอ่ะหละกักกระสีว่าว่าต้นเห็ดมันมาจากแสงเนาะอันที่ว่าเลียหวดนะพวกเข้าใจเจอรับโตเองแต่คือเวลากระเจ้าสีนหนึ่งเข้านะเขาสีเลียกุ้นหวดก่อน เลียก้นหัวดกระกะแตวเข้าใจอันนี้ก็เคยถามบว่ัวปิดความจริงเคยบอกข้าเจ้าตอบมาว่าขันโบเลียเข่ามันบบสุเนาะบัดน,นี้ว่าถึงการเลียบ่วงก็คือเฮ็ดกินแต่งกิน่นเวลาซีมข้าเจ้าจะเอาว่าให้มันถึงภาพเลยจะเลียแบบนี้เลียเราไปจุ่มลงคน้นมาอีกแเ้ามาเลียนั่นค่อยเอาว่าเข้าใจว่าเป็นอย่างเนาะอันนี้เจออยู่อัตปเือ เจอ,อยูอัตปะปื่ก่อนแล้วบันนี้เลียสากต่ำซีมแต่บอไซบวงซีมเนาะอันนี้เห็นเองเพราะว่าอ,อย่างเคยไปเป็นพ่อครัวอยู่หุ้นแต่ว่าเขาบอกค่อยเคยไปเป็นพ่อครัวเนาะเห็นในห้านะห้ไปสามห้านเจอสองห้านเนาะเวลาตต่ำบ่าน,นี้ซีมจับบอไซบวงซีมจับสากปีนขึ้นมาเลยล่ละเลีย เลียเบิร์ตต่ำอีกหัววะตอนค่อยไปอยู่ให้ค่อยซีมเพราะว่าค่อยเป็นดเพรัพวเขาอยากให้ได้รสชาติของเขาแล้วขเขาเลียเลียแล้วเขตาต่ำอีกแล้วบอกว่าค่อยตักซีมหัววะค่อยบอกกาซีมอันหนึ่งเข้าเพราะเลียหัวหวดเพราะหับได้แต่เลียบวงกับเลียศาสตรนี่นะแม่นแห่หรือว่าวาเปลี่ยนประเภทนี้บอกหรือว่าเป็นความสิ่งเคยมาตลอดเนาะ คนอันตปืออันนี้คอยไปมาแล้วเห็นเรียสากเรียบวงเรียก้นหัวดา่ดาได้เด้ยตอนนี้เนาะ